เช้านี้ผมออกเดินทางมารับสัมภาระของเพื่อนที่จะร่วมเดินทางไปด้วยกัน แต่ติดภารกิจจึงทำให้ต้องเดินทางไปคนละเวลา
ไปไหนเอา ฮะ ถ้าไปทางโดนหมัดเลย ไปหมายสาม แล้วทางก็จบแล้วแหละ ไงไม่ต้องไปแล้ว วันนี้ไปพรุ่งนี้เลย
แค่เริ่มต้นออกเดินทาง ก็มีฝนตกลงมาเล็กน้อย ผมกำลังมุ่งหน้าไปยังเขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา ผมเคยเดินทางไปมาหลายครั้ง แต่ก็ไม่ได้มีโอกาสได้แวะมองมันจริงๆ คนรอบตัวผมที่เคยไปสัมผัส ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เป็นสถานที่ที่สวยงาม จนบางคนเอ่ยปากพูดว่า ถ้าไม่ได้มาสักครั้ง อาจจะเสียใจไปทั้งชีวิต
ไอ้แบงค์มันออกเดินทางยัง ลองทักถามมันดูในกลุ่ม
ยังไม่อ่านกล่องเลยครับ
ผมใช้เวลาเดินทางมาหลายชั่วโมง จนเข้าเขตจังหวัดนครราชสีมา และจุดหมายแรกของผมก็คือการเดินทางไปรับเพื่อนที่เดินทางมาจากกรุงเทพ ณ สถานีรถไฟเล็กๆ แห่งหนึ่ง
น่าจะตรงนี้นะครับ ก็ขอจอดรถก่อน
ไอ้แบงค์อะ
นี่ไง
ผมใช้เวลารอเพื่อนอยู่พักใหญ่ และแล้วเพื่อนก็เดินทางมาถึง
ทำทรงเดินแอคด้วย ไม่อยากมองหน้า
กูไปนู่นเนี่ย
จริงเหรอ
มาแต่ไหนนี่
ของสุภชัยคือคนเดียวคือเต็มอ่ะ
ผมเก็บสัมภาระของเพื่อน และเราเริ่มเดินทางไปยังจุดมุ่งหมายของเราจริงๆ ใช้เวลาในการขับรถไม่นาน และแล้วเราก็เดินทางมาถึงทางเข้าอุทยาน จุดมุ่งหมายของเราจริงๆ สักที
ห้าคนครับ
อือหือ
เมื่อเราได้ใบผ่านทางมาแล้ว การผจญภัยของเราก็ได้เริ่มต้นขึ้น
ไปได้ไหมครับ
ไปได้เลยครับ ชิดซ้ายไว้ครับ แต่อย่าจอดถ่ายนะครับ อันตราย
ครับ ได้ครับ
ขับรถมาไม่ทันไรก็เจอซิกเนเจอร์ของที่นี่ซะแล้ว และไม่ใช่ทุกคนที่มานี่จะเจอ
เฮ้ย นี่ไง ดู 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 จอดตรงนั้นอ่ะ
ผมรู้สึกว่านี่คือการเริ่มต้นที่ดี และที่แรกที่ผมแวะคือจุดชมวิวกม. 30 ผมใช้เวลาอยู่ที่นี่สักพัก มองวิวธรรมชาติที่สวยงาม ก็ทำให้ผมหายเหนื่อยล้าจากการขับรถมาหลายชั่วโมง และเราได้เริ่มต้นออกเดินทางกันต่อ ด้วยเวลาที่มีจำกัดไม่สามารถทำให้เราอยู่ทะเลถลายได้นาน
อันนี้ถึงที่ไหนนะเพื่อน
หอดูสัตว์หอส่องสัตว์ อะไรผักชีวะ
หนองผักชี
ต้องเปลี่ยนรองเท้านะครับ
นี่ใส่แล้วครับ
ต้องเป็นรองเท้าเดินป่านะ
ไกลไหมเนี่ย ไกลไหม
ก็ไกลอยู่นะ
ถึงโลไหม
เกือบ
แค่ไปหรือกลับ
ไป
ไปก็เกือบแล้ว
ใช่
โอ้
และเราก็ได้เริ่มต้นการเดินทางไปยังหอส่องสัตว์ด้วยความเมื่อยล้าของตัวเราเองและเพื่อนๆ
เหลือสาม ไม่อยู่
ในบรรยากาศที่ท้องฟ้าครึ้มๆ มีลมเย็นๆตลอดการเดินทาง บวกกับความสวยงามของธรรมชาติทั้งสองข้างทางที่กล้องไม่สามารถเก็บความสวยงามนี้มาได้หมด หญ้าและใบไม้ที่พลิ้วไหวไปตามกระแสลม ก็ทำให้เราหายเหนื่อยจากความเมื่อยล้าที่สะสมมานาน ทำให้เราสามารถเดินทางไปกันต่อได้
ตอนนี้ก็กำลังเดินไปหอส่องสัตว์นะครับ อยู่ที่ชื่ออะไรนะ หอส่องสัตว์หนองผักชี
เออหนองผักชี ลืมหมดแล้ว
อากาศก็ไม่ได้ร้อนมากครับ แต่ว่าทางก็ถือว่าดีอยู่ ใช่ไหม
ก็เดินได้โอเคอ่ะ
เราเดินไปคุยไปไม่นานเราก็มาถึงจุดหมายของเรา และเราก็ลังเลว่าจะขึ้นไปดีไหม แต่สุดท้ายเราก็ขึ้นมา ในบางครั้งจุดหมายก็ไม่ใช่เหตุผลเดียวที่ทำให้เราออกเดินทาง เพราะสิ่งที่สวยงามที่สุดอาจไม่ได้รอเราอยู่ที่ปลายทาง แต่มันซ่อนอยู่ตามทางเล็กๆ ที่เราอาจจะเผลอมองข้ามไป เราได้เก็บความสวยงามนี้ไว้ในความทรงจำของเรา และเริ่มต้นออกเดินทางไปกันต่อ นี่ก็จะบ่าย 3แล้ว ตั้งแต่เช้าเรายังไม่ได้กินอะไรกันเลย และเราก็ได้มาแวะกินข้าวยังจุดบริการนักท่องเที่ยว
เอาทั้งหมูทั้งไก่อ่ะมื้อนี้โปรตีนเน้นๆเท่าไหร่ครับ
ครับ เข้าใจแล้วครับ เข้าใจแล้วครับ ออกจากสุรินทร์ เฝ้ามาเฝ้ามามันจะปิดแล้วเนี่ย อีก3 ชั่วโมงเนี่ย
เนี่ยถ้ามึงไม่ออกมาตรงนี้ไม่ทันอ่ะ
และแล้วเพื่อนที่เดินทางตามมาทีหลังก็มาถึงจนได้
กางเต็นท์เลยไปกางเต็นท์เลย
เจ๋งไหม เจ๋งไหม
รถมึงอยู่ไหนวะ เออสาราที่สอง
เมื่อสมาชิกมาครบแล้ว เราก็จะเริ่มออกเดินทางกันต่อไปยังจุดหมายปลายทางสุดท้ายของทริปนี้
ไปเร็ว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 
ระหว่างการเดินทาง ก็มีฝนตกลงมาปรอยๆเล็กน้อย ทำให้เกิดหมอก นี่เป็นบรรยากาศที่พวกเราโหยหามากที่สุด ไม่นานก็เดินทางมาถึง ยังน้ำตกเหวนรก ซึ่งเป็นที่หมายปลายทางสุดท้ายของพวกเรา ระยะทางค่อนข้างที่จะไกล การเดินทางไปกลับ อาจจะใช้เวลามากกว่า1ชั่วโมง และตอนนี้ก็ใกล้ที่จะมืดแล้ว เราใช้เวลาการเดินอยู่นาน มีทั้งทางขึ้นบันได ข้ามสะพาน เดินผ่านป่าไม้ และก็ทางลงบันได เรายิ่งเดินเข้าใกล้เรื่อยๆ เสียงน้ำตกก็จะเริ่มดังขึ้น นั่นทำให้ผมรู้ว่าการเดินทางของเรา จะใกล้สิ้นสุดลงแล้ว
จากผู้ใด แต่เมื่อฉันได้พบเธอ ลมฝนที่ได้เจอมันก็
นี่อยู่น้ำตกนะครับ น้ำตกเหวนรก ข้างหลัง ก็สวยมากเลยนะครับ
ปีกและปอนเท่าใดแต่เมื่อฉัน มี เธอ อยู่ อย่ามาฝนเทลงมา ดาวว่าฟ้านั้น
พวกเราไม่ได้มีตังค์มากมาย แต่ถ้าจะรอให้มี การเที่ยวกับเพื่อนในวัยนี้ มันก็ย้อนเวลากลับไปไม่ได้แล้ว
หากเท่าไร จงยื่นมือให้ฟ้าแทนเธอฝนที่เทลงบนมือเราดังงานวิ
ไม่ไหวแล้วเพื่อนอยากเลย
เฮ้ย
ไหวไหม ไหวไหมครับวัยรุ่น
เราได้ซึมซับและเก็บบรรยากาศอยู่นาน สุดท้ายเราก็เดินทางกลับ ที่จุดกางเต็นท์ลำตะคอง อุณหภูมิ 24 องศา ทำให้เรารู้สึกเหมือนเปิดแอร์ คืนนี้เราจะมาพักผ่อนกันที่นี่
สวัสดีครับ
นี่เช่าอะไรครับ
เอา เต็นท์แผ่นรองนอนแล้วก็ผ้าห่ม
ก็ผมมองกี่พื้น
คนเดียวครับ
หนาวนะ
หมอนนะแบงค์
หนาวนะ
เมื่อเลิกเช่าของจากอุทยานแล้ว พวกเราก็ได้เริ่มต้นการกางเต็นท์ด้วยความทุลักทุเล การทำอะไรแบบนี้ครั้งล่าสุดเราจำได้ก็แค่ตอนม.3 ในการกางเต็นท์เข้าค่ายลูกเสือ เราต้องทำทุกอย่างแข่งกับเวลา เพราะตอนนี้ก็เย็นแล้ว ระหว่างการกางเต็นท์ก็ได้ยินเสียงน้ำตกเบาๆ แล้วก็เสียงสัตว์ป่าทำให้ผมรู้สึกสงบมาก เราใช้เวลากางเต็นท์อยู่นาน สุดท้ายเราก็ทำมันเสร็จ
เฮ้ย ดีมดูนี่ก่อน
ดูแล้วเพื่อน ตรงนี้ก็ น้ำป่าไหลหลากเอ้ยน้ำตก เล็กๆ แต่กล้องมันอาจจะไม่ค่อยสวยมากนะแต่ว่า ตาเรามองก็ไม่ค่อยสวยมากเหมือนกัน โอเค
และเราได้ออกเดินสำรวจพื้นที่รอบๆเต็นท์จนมาเจอกับกวาง และนี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้เข้าใกล้กวางขนาดนี้
กูก็ว่าเสียงอะไรมันโครมครางโครมครางข้างหลังกู
กูมาถึงกี่โมงนะ6 โมง 4 ชั่วโมง
แบงค์เขาเปิดแล้วเราเลย
4 ชั่วโมงเฮ้ยเอาเรื่องอยู่ว่ะ แต่เสียดายแม่ง
ไม่มีน้ำแข็ง
และเราได้ใช้เวลาพูดคุยกันอยู่สักพักใหญ่ๆ ตามประสาคนที่ไม่ได้เจอกันมานาน คุยกันตั้งแต่เย็นจนเช้าก็คุยไม่หมด เพราะเรื่องราวที่ต่างคนไปเจอมามันมากมายซะเหลือเกิน และวันนี้ก็จะกลายเป็นความทรงจำของพวกเราตลอดไป
ท่องเที่ยว
และนี่ก็เป็นเขาใหญ่ในรูปแบบของผม
ยามเมื่อฝนเทลงมา ดาวว่าฟ้านั้นอวยพร ให้ความรักเราทั้งสองครองเข้าไป นิรันดรหากเจ้าลายหากเจ้าลายจงยื่นมือให้ฟ้าทันเธอฝนที่เทลงบนมือเราดังงานวิ วา หากวันใด เจอพายุ คงไม่กลัวสักเท่าไร ต่อให้ฝนสาดดวงใจ รักจากเธอนั้นปลอบฉันหากเจ้าลายหากเจ้าลายจงเต้นรำยามฟ้ากระหน่ำขอแค่มีเธอทุกทุกวันก็เป็นเหมือน วิ วา